สวัสดีครับ Mathdelivery ครับมาทำข้อสอบ PAT 1ครับ ข้อนี้นะครับ เวกเตอร์ A B C ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นการเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วมันวนกันแสดงว่าเวกเตอร์มัน หัวเวกเตอร์มันจะมีทิศทางครับ มันจะเป็นหัวต่อหางหัวต่อหางเป็นรูปสามเหลี่ยมวนกันบวกกันได้ศูนย์นะครับเป็นสามเหลี่ยมปิดประเภทนี้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้มันจะมีการแปลงมุมโดยใช้ความรู้ ของเวกเตอร์เรขาคณิต แล้วก็มาหาขนาดโดยใช้ เรื่องของตรีโกณมิติกฎของไซน์นะครับ ข้อนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันจริงๆไม่ได้ยากครับ เพียงแต่ว่ามันมีกระบวนการแปลงมุมก่อนเพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่โจทย์กำหนดเห็นไหมเขาบอก A ทำมุมไกนี้A เราก็บอกว่า A สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ A ตรงนี้ A โจทย์กำหนดมาแล้วเป็น 5 เวกเตอร์ทำมุมกับ B B คืออยู่นี่ เวกเตอร์ทำมุมนะครับ เวกเตอร์ทำมุมมันจะเป็นหางต่อหางนะครับ หางต่อหางนะครับ แต่ถ้าแบบนี้มันจะเป็นหัวต่อหางนะครับ เป็นหัวต่อ หางไอ้นี้เราต้องให้ความสำคัญนะครับ ไม่งั้นเราจะงงนะครับ เอาละพอหางต่อหางปุ๊บมันตรงนี้มันเป็น135ตรงนี้มันเป็น135ปุ๊บเราจะต้องแปลงให้เป็นตรงนี้ให้ได้นี่เราแปลงตรงนี้ นั่นแปลว่าเราก็เคลื่อนไอ้นี้มานะครับ เคลื่อนไอ้นี้มาทางนี้ เคลื่อนมาครับ จึ๊บเอามันไม่เคลื่อนมาครับทำไม่ค่อยเป็นนะครับ เอา มันจะเคลื่อนมานะครับเอาตีเป็นว่าทำเป็นรอยประอย่างนี้นะครับตึ๊ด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 มาตรงนี้แทน แล้วตรงนี้ มุมภายในเส้นขนานนะครับ ต้องรวมกันได้180 องศานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ขาดไป 45 นั่นแปลว่า B อยู่นี่นะครับ แล้วเราเปลี่ยนเป็น หัวต่อหางนะครับนี่เราจะมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ จากหางต่อหางจากหางต่อหาง จากตอนนี้เป็นหางต่อหางครับ เปลี่ยนมาเป็นหัวต่อหาง เพื่อให้เข้าเป็นในสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับ เอาละเพราะฉะนั้นเราก็ได้รูปใหม่นะครับ ตรงนี้เป็น 45 ขอใช้รูปนี้นะครับ เป็น 45 ทำการแปลงมุม อันนี้ A อันนี้ B ปุ๊บ อันนี้ต้องเป็น C เพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่า BC ทำมุมกัน อันนี้ก็หายไปเท่าไหร่ครับ 105 ก็กลายเป็น75มุม 75 กลายเป็น 75 นะครับ 75 ตรงนี้ก็ A กับ C ทำมุมกันก็เลยกลายเป็น 60 องศานะครับ จาก 120 กลายเป็น 60 เพราะฉะนั้นเราเอาตรงนี้มาใช้กฎของไซน์ต่อนะครับ เอาโจทย์กำหนดมาแล้วว่าเป็น 5 นะครับ กฎของไซน์ที่ว่าด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมก็จะเป็น 5 ส่วนด้วยไซน์75 นะครับ จะมีค่าเท่ากับ b ส่วนด้วยไซน์60 นะครับ แล้วก็เท่ากับ c ส่วนด้วย ไซน์45 แบบนี้นะครับ จากนั้นโจทย์อยากได้ B กับ C บวกกันแปลว่าเราพยายามจัด ให้ B เทียบกับ A นะครับ เทียบกับ A เพราะฉะนั้นเอา เราก็จะได้เราอยากได้ B เติมขนาดให้ปั้ง ส่วนด้วยเอาไซน์คูณขึ้นไปทางนี้เลยนะครับเอาเป็น 5 คูณกับ ไซน์60 นะครับ ส่วนด้วย ไซน์75 เหตุผลที่เราทำแบบนี้เพราะว่า เขาอยากได้ B กับ C เอาขอ C มาจัดอยู่ตรงนี้ นะครับ เอาไซน์ C ก็ไซน์45 คูณขึ้นไปหา A นะครับ5 45 คูณขึ้นมานะครับ5ไซน์45 ส่วนด้วย ไซน์75 นะครับ เหตุผลเพราะว่าเราจะเอา A กับ B บวกกันนะครับนี่เพราะว่าส่วนมันเท่ากันแล้วนี่ส่วนมันเป็นไซน์45ไซน์15 เราสามารถจับบวกกันได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะเขียนตรงนี้ FB บวก FC จะเท่ากับ 5 กับ 5 บวกกันก็มี 5 ดึง 5 ออกครับ กลายเป็นไซน์60 บวกกับ ไซน์45เป็นมุมที่เรารู้ค่า ส่วนด้วยไซน์75ไซน์75นะครับ ปกติเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมุม 75 มุม 15 องศามาออกเยอะนะครับ เราต้องจำได้แล้วนะครับ แต่ถ้าคนจำไม่ได้เอาสำหรับคนจำไม่ได้นะครับ เราก็ต้องทำการแปลงให้เป็น 30 บวก 45 จะได้ 70 นะ แต่ยังหน้าเป็นไซน์อยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเอาขอมาต่อตรงนี้ 5 ไซน์60 รู้ค่านะครับ ไซน์60ไซน์60 ก็ square root 3ส่วน2นะครับ บวกไซน์45 root 2ส่วน 2 หารด้วยแปลงเลยครับอันนี้แปลงได้ว่าไง ก็คือไซน์30ไซน์ cos 45 บวกก็บวกตามกันไซน์ cos แล้วก็ cos 30ไซน์45ไซน์ cos cos ไซน์นะครับ เอาแทนค่าไซน์30ไซน์30 คือ1ส่วน2คูณกับ root 2ส่วน2บวก cos 30นะครับ ก็คือ root 3ส่วน2คูณกับ root 2ส่วน2อ้าว เท่ากับต่อเลยครับอ้าวตัวบนได้ 5 คูณกับอันนี้บวกกันได้เลยนะครับ root 3บวกกับ root 2ส่วนทั้งหมดเป็น2อ้าวตัวล่างนะครับปึ๊บ อ้าวส่วนเป็น 4 เท่ากัน แสดงจับตัวบนบวกกัน ดึงตัวร่วมออกครับ ดึง root 2ออกเหลือ root 3บวก1ครับ ส่วนด้วย4เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะครับ ปึ๊บ ได้ไอ้นี้ไก่นี้ ไอ้นี้เหลือ2นะครับเด้งไปอยู่ข้างบนนะครับจะกลายเป็น5คูณ2คูณกับ รูท2บวกรูท3ตรงไหนก็ได้นะครับ ข้างล่างเหลือใครครับข้างล่างเหลือรูท2 1ตัวแล้วก็รูท3บวก1อย่างนี้ จัดการรูท2ตัวนี้ด้วยการนำคอนจูเกตคูณนะครับ รูท2กับรูท2รูท2เจอรูท2ได้2ตัดกับตัวนี้ได้แสดงว่าเหลืออยู่แค่นี้หาคำตอบเลยครับ ให้ตรง choice 5ปุ๊บไอ้รูท2ตัวนี้กระจายเข้ามาในนี้ ก็ได้ รูท2เจอรูท2ได้2 5คูณ2ได้10บวก รูท6บวกรูท6ส่วนด้วยรูท3บวก1 10ตืดตืด เอ๊ะลืมอะไรไป2 2ตัวนี้กระจายเข้ามา น่าจะ5รูท6อ๋อ5กระจายเข้ามาในนี้ด้วยนะครับโทษทีครับนี่5ตัวนี้ไงนี่ไง ถึงว่ามันไม่ตรงเพราะฉะนั้นเราได้คำตอบแล้วนะครับคือข้อ4นะครับเอาข้อนี้ก็ ไม่ยากครับแต่ต้องเข้าใจเรื่องการแปลงค่าของเวกเตอร์นะครับหัวต่อหางหางต่อหางจะเกิดขึ้นยังไงเมื่อไหร่นะครับไอ้ตรงนั้นสำคัญให้ความสำคัญนะครับเน้นอีกครั้งครับเวกเตอร์ทำมุมกันเนี่ย มันจะเป็นหางต่อหางเท่านั้นนะครับแต่พอมาเป็นสามเหลี่ยมปุ๊บเป็นสามเหลี่ยมปิดมันจะเป็นหัวต่อหางเพราะฉะนั้นเราต้องทำการแปลงค่าใหม่นะครับถ้าใครไม่ตรงนี้ก็จะงงนิดหนึ่งข้อนี้ ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ